ก็คือในหนึ่งลังเนี่ยการันตีเนื้อเงินหน้าทองคำสองหัว อ่ะนะครับสวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับช่องนุพระนครทุกท่านวันนี้มีอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะ คือที่สุดของที่สุดก็ว่าได้นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นหัวเลดนะหัวเลดหลวงปู่บุญมานะครับหัวเลดหลวงปู่บุญมานะครับนะจัดสร้างนะครับโดยทีมงาน พยัคฆ์พันล้านนะครับวันนั้นผมเคยเอามาเอามาเอามาไลฟ์ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับจัดสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบลังตอนนั้นนะ ทีนี้มาเป็นเลดนะครับหัวเลดอ่าเอาไว้ใส่แบบสวยๆเลยนะครับอ่าอันนี้อย่างเช่นอ่ามีกรอบสมมุติเรามีกรอบใช่ไหมเรามีกรอบเดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบว่าอ่าใส่มันจะมีเลดนะครับเลดแบบเนี้ยนะแต่อันเนี้ยจะเป็นหัวเลดนะครับหัวเลดสองบาทขนาดสองบาทนะครับแล้วก็ใส่สร้อยเราเลือกสร้อยก็ได้จะเอาสร้อยสร้อยอ่าเป็นสร้อยงานเลเซอร์อะไรแบบเนี้ยนะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับให้ดูตัวอย่างก่อนให้ดูตัวอย่างว่ามันสวยไหมนะครับเวลาเราใส่หัวเลดไปนะครับแล้วเราก็ห้อยอ่าพระ อาจจะเป็นข้างบนเป็นอ่าหลวงปู่บุญมานะครับรุ่นนี้นะครับข้างล่างอาจจะเป็นหลวงพ่ออื่นหรือจะเป็นหลวงปู่บุญมาเลยก็ได้นะครับ ก็รุ่นนี้นะครับคือมันพิเศษมากนะครับปกติเนี่ยอ่าหัวเลดนะครับอันนี้ลงยาร้อนนะ หัวเลดนะครับหัวเลดหลวงปู่บุญมานะครับหัวเลดชื่อรุ่นว่าหัวเลดพยัคฆ์พันล้าน นะครับขนาดสองบาทรุ่นปกติเนี่ยหัวเลดเนี่ยส่วนใหญ่งานอโลนจะเจอกันเยอะนะครับแต่รุ่นนี้งานอโลนไม่มีเลยนะครับเป็นทองแดงทองแดงส่วนใหญ่จะเป็นทองแดงซาตินลงยานะครับแล้วที่มันพิเศษคืออะไรรู้ไหมในหนึ่งลังเนี่ยนะครับสมมุติถ้าใครยกลังนะฮะการันตีเนื้อเงินนะครับหน้าทองคำย้ำว่าหน้าทองคำนะฮะหน้าทองคำนะครับในลังหนึ่งเนี่ยจะมีหน้าทองคำสองหัวก็คือในหนึ่งลังเนี่ยการันตีเนื้อเงินหน้าทองคำสองหัวนะครับแล้วแถมเงินหน้าทองคำไปอีกหนึ่งหัวสำหรับคนที่ อ่า อยากได้นะครับไป ไลฟ์สดนะครับ ก็คือหนึ่งลังเนี่ยการันตีเนื้อเงินสองนะครับแล้วก็แถม หัวเลดหน้าทองคำไปอีกหนึ่งนะครับสุดมากนะครับถ้าใครได้เห็นแล้วแบบ ต้องไปดูรูปกันเอาเองนะครับสำหรับคนที่อยากจะจองนะครับ ก็สามารถจองไป ได้ที่เฟซ พี่รัชกิจนะครับเดี๋ยวผมขึ้น ขึ้นหน้าเฟซไว้ให้แล้วก็เบอร์โทรนะครับ รุ่นนี้นะครับ จัดสร้างน้อยมาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าลังนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าลังก็ ตีไป สองหมื่น หัว นะครับ สองหมื่น หัวนะครับแล้วศิษยานุศิษย์หลวงปู่บุญมาเยอะอยู่แล้วนะครับ ปิดจองนะครับปิดจองเนี่ยนะครับสิ้นเดือนอ่าสิ้นเดือนพฤษภานะครับ ยกลังนะครับลังละ สองหมื่นสองพัน นะครับลังละ สองหมื่นสองพัน นะครับ แต่ถ้าพาออกมาแล้วนะครับหัวเลทเนี่ย ราคายังไงก็ไปอยู่แล้วครับ ขึ้นชื่อว่าหัวเลทนะครับ นะแล้วที่สำคัญเนี่ยรุ่นนี้นะครับ ถวายเงิน หนึ่งแสน บาทเพื่อสมทบทุนนะครับสร้าง พระอุโบสถนะครับที่สำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับตอนนี้สำนักก็ยังปิดอยู่นะครับแทบจะทุกวัดนะครับแทบจะทุกสำนักนะครับเพราะว่าตอนนี้โควิดมันระบาด นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับใครที่อยากเห็นแล้วว่าตัวหัวเลทเนี่ยมันยังไง นะครับ เสกเมื่อไหร่นะครับก็เสกต้นเดือนนะครับมิถุนาปีนี้ นะครับปิดจองสิ้นเดือนอ่าสิ้นเดือนพฤษภา นะครับคือที่ผมดูแล้วนะครับงานสวยนะครับงานสวยงานละเอียดนะครับอันนี้เรามาประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับ รุ่นวัตถุมงคลนะครับรุ่นนี้ นะฮะ อดใจรอนะครับได้เลยนะหลวงปู่มาได้ชื่อว่าเป็นพระเกจินะครับสายตะวันออก นะครับศิษย์เอกของหลวงพ่อเขียนนะครับแล้วก็ได้ร่ำเรียนสืบทอดวิชาเชโตกสิณนะครับ ได้ร่ำเรียนวิชาจากหลวงปู่เอี่ยมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกจินะครับที่ลูกศิษย์ลูกหานะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็คนทักในไลน์เนี่ยมาเยอะมากนะครับหลวงปู่บุญมารุ่นนี้ออกเมื่อไหร่รุ่นนี้มีไหมโอ้โหทักผมมาถล่มทลายนะบางรุ่นผมไม่มีนะครับบางรุ่นผมไม่มีนะครับที่ผมทำคลิปออกมาคือประชาสัมพันธ์นะครับได้บอก นะเพราะว่าตอนนี้ขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องนุพระนครในช่อง YouTube นะครับพระเครื่องหรืออะไรนะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนผมจะเอามาให้เล่นนะครับแล้วถามว่าราคาพระเนี่ย นะตอนนี้ต้องบอกว่าตอนนี้เรายังเก็บได้มันเป็นพระใหม่ในวันข้างหน้าเราไม่รู้นะว่าอนาคตพระมันจะไปไกลขนาดไหนนะครับเก็บได้เท่าที่เก็บนะครับเอาตามกำลังตัวเองนะครับบางคนก็เก็บไว้ ให้ลูกให้หลานนะครับบางคนก็เช่าไว้ไปออกต่อไปให้ญาติผู้ใหญ่นะครับนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นพยัคฆ์พันล้านนะครับบอกได้เลยว่าสวยถูกใจแน่นอนนะครับสวยถูกใจแน่นอนสำหรับใครที่สนใจนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์นะครับผู้ผู้สร้างนะครับแล้วก็เฟซไปติดตามได้เลยนะครับโทรไปสอบถามก็ได้ นะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบพระคุณมากเดี๋ยวเราไปดูนะครับหัวเรทพร้อมๆกันเลยครับไปครับ